สวัสดีครับ มาอยู่กับหนึ่งเมืองศรีครับ มื้อนี้ก็สิมาหมักหมู หมูอบโอ่งนะครับผม สิมาเฮ็ดน้ำหมักมันก่อนขั้นตอนแรกนะครับผม น้ำหมักนะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับ เฮาก็มีส่วนผสม เฮาก็มีแค่ซอสหอยนะครับผม ซอสหอยนะครับ นี่ อันนี้เฮาคือแก้วเป๊กครับ เฮาก็ตวงพี่น้อง ทุกอย่างต้องตวงนะครับ ทุกอย่างต้องตวง ครับผม เฮาก็ต้องตวง นี่ครับ ปึ๊บ เฮาตวงเสร็จแล้ว เอ้า เฮาก็เทลงภาชนะ หรือเราเรียกว่าถ้วยนะครับ อันนี้ต่อหมู 3 กิโลนะครับผม หมู 3 กิโล เราต้องตวงนะครับ นะ ต่อไปพี่น้อง ก็คือ